สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าTHOENGนะครับทริปนี้ก็รีบๆเลยแล้วกันนะครับผมนะฝนกำลังจะลงครับผมนะ นี่ครับ วันนี้ได้เหยื่อ อ่า กบยาง Gen ทู นะครับผมนะเขาทำตัวเบ็ดใหม่นะครับผมเดี๋ยวเอามาลองกันนะครับ ลองกับหมายนี้แหละเนี่ย เดี๋ยวลองดูครับผมเดี๋ยวหาหมายสวยๆตีครับผม นะมีเวลานิดหน่อยครับเนี่ยครับ ฝนลงแล้วครับผมนะตอนนี้นะ โอเค ตัวเบ็ดรุ่นใหม่ยังไงนะครับผม แกะดูเลยแล้วกัน เป็นขอ Forget Single นะครับผม อุ้ย อ่ะหล่นไปละ เนี่ยครับผมนะ ก็ นี่ครับ เขาทำโมใหม่ตะกัว หล่อใหม่ครับผมนะ นะ รับรองไม่มีพลิกซ้ายพลิกขวาไม่ควงครับผม เดี๋ยวมาลองดูครับผมว่าทริปนี้นะTHOENGจะรอดไหมนะครับ อ่าโอเค ก็ตัวนี้ครับตัวสีเขียวนี้แล้วกันนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นดูครับ กับหมายนี้ ฝนจะลงแล้วครับ ต้องรีบแล้วครับผมนะขอแค่รอดนะครับผมนะ ตีสัก โอ้ ตีแบบเร่งรีบเลยนะครับ ขอแค่รอดนะครับผมนี่ฮะดู action นะครับผมนะก็จะไม่ค่อยพลิกแล้วนะนี่นะฮะ นี่ครับผม ปั่นมาก็จะ โอ้โหโอเคเลยนะครับผม ปั่นมาก็จะอ่ามาแบบ action สวยๆแบบนี้นะครับใบ spin ก็จะ อ่า หมุนแบบนี้นะครับผมเนี่ย โอเคสวยงามมาก โอเค คงถูกใจหลายๆคนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมนะ เอาจริงละ ตามหาปลาช่อนครับ ตีอยู่นานครับผมนะ <laughs> ยังไม่กัดสักตูบเลยนะครับผมนะช่วงนี้ก็ทำใจหน่อยนะครับผมเพราะว่า อ่าน้ำท่วมครับนะ หาตัวปลาช่อนไซส์ใหญ่ๆเนี่ย ยากมากนะครับผม เดี๋ยวมาลองตรงนี้อีกสักสักครั้งนะครับผมนะ โอ้ยฝนตก มาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บเลยครับ โอ้ยรอดตะเทิงรอด นี่ครับผมโอ้ย กบยาง Gen ทู ครับผมวัดเป็นโดนนะครับผมวันนี้ เอากบยางมา test ครับผมนะเนี่ยฮะ ไซส์สวย นะ มีตัวกัดจริงๆด้วยครับผม <laughs> น่าจะมีตัวเดียวหรือเปล่านะครับผมนะก็ตามตั้งนานนะครับผมนะกว่าจะเจอนะครับ กบยาง Gen ทู วัดเป็นโดนนะครับผมเป็นตัวเบ็ดที่ทำขึ้นใหม่นะฮะ นะ ขออ่า Forget Single นะครับผมเป็นรุ่น plus นะฮะนะก็ ทาง Fishing Easy เขาก็ทำทำมาใหม่นะฮะก็ ถ่วงน้ำหนัก ดีเลยนะครับผมทำให้ แก้ปัญหา กบยางหมุนควงนะครับผมก็เรียบร้อยนะฮะนี่ฮะสวยๆนี่ อือหือ สวยๆเลยครับผมโอเค เทิงรอด อือหือ